ายดีพ mm ่อแม่พี more, magical, ่น right. ้องจ้าก็สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงมื่อนี่เนาะเป็นวันศีลวันผ่าเนาะเฮากับสิไปไต่ถ่านอีพอเนาะอยู่วัดดอนบักหรือว่าวัดบ้านหัวเมืองเนาะเดี๋ยวเฮาไปไต่ถานดนินการกับลูกชายสองคนไปไปไปดำนินการเลยเฮามาเก็บดอกไม้ก่อนเนาะเนาะดอกไม้เนาะ เเกดอกไม้ไปใต่ถาดก่อนวันนี้วันศิลเนาะทุกคนวันศิลปวัน่านไปเดี๋ยวไปพาบกันอยู่วัด,ดวยก้าทุกคนนี่นอีแหมะก็ขับเต้าลงมาหาหมูข้อมอ

thank and okay. เขาะเละแหละฮะไปยนะังต้นนี้เขาก็มาหอดหวัดแปเนาะกำลังขำสลัวสลัวเนาะทุกคนรจองร้องไปต่อตกใหม่ดิไปอย,อย่างก้อนจ้ะนี่ทิ่ายผมมีไฟมาแล้วเนาะปกติวันสีน,สนหรือว่าน เป่นมาก,ก่อนนะปกติวันศีลวันผ่าเนาะซิมีอันลูกลานแต่ละเพป่นสิมาจุดถูกกันเนาะนี่นะลูกบอนตั้งถูกนี่เนะาะถาดอีพอเฮาเนาะอ้าอยมกละมาทายตอนนี้ก็มางหอดถาดอีพอเลยเนาะสิมาจุดธูกแม่เอาไปนั่งวันนั้นเลยนะ มันจะค่อยถาดอีพออยู่ตรงหน้นาแม่จุดไร มีสองงบ่แม่คือมีสองทงบ่คือมีสองทงบ่แม่คือมีสองง้องพากัห้องไม่เี่ยองอนาลุกองไม่แถวห้องไม่ถถวก็องพอใหญห้องไม่ถถวเรียกน้ำ มีถั่วติ้งหนุย่ยมีสองอันเลยเนาะคือมาต่างอยู่วัดนี่เนาะออกมีก็ดิ่งเลยเนะเาะแล้วออกใกล้ๆก่อนหนูอย่างไรพระละตรงนี้กลับมาแล้ว มีบ่อเน่าเสียเน่เสียจุดใช่ไหมมีบ่อเน่าเสียแม่ยุดบปตั้งยนะเ้าเอากระตูกน้ำไปเทดินใส่เอาแม่ถือก่อน เอาดิมใส่บ่นี่เนาะให้เดมาแต่ถาดเพิ่อนนะเนาะอันนี้ก็คือพอน,นิ้งเนาะคุณเสียไปหลายปีเลยเนาะเต็ม<ะ>บ่ละเต็มบ่

ก็ไต่เทียนแล้วเลยเนาะไต่ทูบไต่เทียนพ่พอแล,แล้วนะคะก็จะพากันเดินทางกลับบ้านก่อนเนาะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใหมือนเดิอม,มือนี่ขอตัวลากน,นสบายดีเนาะเออสบายดีสบายดีบ๊ายบาย